พอมาถึงจุดนัดหมาย แกกลับไม่พบกับลูกชาย แกก็เลยเดินดูบริเวณรอบๆเพื่อหาลูกชายของแก พอแกเรียก ก็มีเสียงของลูกชายแกนั้นตอบกลับมา พอแกเดินตามรอยเท้าของลูกชายมาใกล้ๆ แกก็เรียกอีกครั้งหนึ่ง เสียงลูกชายของแกนั้น แทนที่จะอยู่ใกล้ๆ กลับอยู่ไกลเหมือนเดิม เหมือนแกยิ่งเดินเข้าไปแล้วยิ่งเรียก เสียงลูกชายของแกนั้นก็จะยิ่งเข้าป่าลึกไป สวัสดีครับกับผมมอสติดเล่า หลอนนี้เป็นการสรุปเนื้อเรื่องจากรายการ The Ghost Radio เช่นเคยนะครับ ในฉบับของติดเล่า ที่คุณนิฟได้เล่าไว้ในรายการ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับฟังต้นฉบับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เรื่องนี้นั้นเกี่ยวกับป่า อาจจะไม่ได้มีผีสางนางไม้มาหลอกจนสะพรึงกลัว แต่ก็มีเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับคนในเหตุการณ์ ถ้าพร้อมกันแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กับเรื่อง สุดเขตแดนป่า เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ของคุณลุงท่านหนึ่ง ที่ลูกสาวของเขานั้นมาเล่าให้กับตัวของคุณนิฟฟัง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้ว ลุงสมนั้นทำอาชีพเกี่ยวกับการหาของป่า เพราะสมัยนั้นค่อนข้างที่จะทุรกันดาร น้อยคนนั้นที่จะได้เข้าไปทำงานในตัวเมือง แล้วสมัยนั้นการหาของกินเข้าบ้านก็สำคัญกว่าการหาเงิน วันนั้นทางครอบครัวของลุงสม ที่ประกอบไปด้วย ลูกสาวหนึ่งคน ลูกชายหนึ่งคนที่ชื่อหวัง แล้วก็ตัวภรรยา อาหารที่บ้านก็เริ่มใกล้จะหมดแล้ว ทางตัวของลุงสมนั้นจึงบอกกับทางภรรยาว่า จะพาลูกชายออกไปหาของป่า เพราะปกติแล้วสองคนนี้ก็ออกหาของป่าด้วยกันบ่อยครั้ง พอถึงวันที่เข้าป่า ตัวลุงสมก็มีความรู้สึกว่า วันนี้จะได้ของหลายอย่าง ตอนที่เข้าไปนั้น ลุงสมก็ต้องนั่งเรือข้ามฟากไป เพื่อที่จะไปให้ถึงป่าที่ต้องการ และก็จะมีการนัดเวลาว่าช่วงเย็นๆก็คอยให้เรือมารับ พอไปถึงเขตป่าก็เป็นช่วงเช้ามืด ตัวลุงสมก็มีการตั้งเครื่องหมายจุดนัดหมาย แล้วก็วางข้าวของเครื่องใช้ไว้จุดหนึ่ง และลุงสมกับลูกชายที่ชื่อว่าไอ้หวังนั้น ก็นัดแนะกันว่าจะแยกย้ายกันไปหาของป่า ตัวลุงสมก็จะไปอีกทาง แล้วก็ลูกชายก็ไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ไกลกันมาก ตัวลุงสมนั้นเดินขึ้นเขาไป แต่ก็กลับไม่พบกับสัตว์อะไรเลย สักพักลุงสมก็เดินไปเรื่อยๆ จนได้มาพบกับนกยูงตัวหนึ่ง ด้วยความสวยงามของนกยูงตัวนั้น ตัวลุงสมเลยตัดสินใจเดินตามไป พอเดินตามนกยูงตัวนั้นไป มันก็เข้าไปในพุ่มไม้ ลุงสมนั้นเลยเปิดพุ่มไม้นั้นดู เหมือนกับดวงนั้นหล่นทับ เพราะลุงสมนั้นเจอกับเห็ดโคนจำนวนมาก ลุงสมก็เลยตั้งใจว่าจะเก็บเห็ดโคนตรงนี้ให้หมด แล้วพาลูกกลับดีกว่า สิงสาราสัตว์อะไรก็ไม่ต้องไปล่ามันแล้ว เพราะเห็ดตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอ แกนั้นก็เก็บไปเรื่อยๆ จนลืมตัว จนฟ้านั้นเริ่มสาง จนแกนั้นก็นึกถึงลูกชายที่มาด้วยกัน เลยมองกลับไปข้างหลัง ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยคุ้นกับป่าตรงนี้เท่าไหร่ ก็เลยพยายามตะโกนหาลูกชาย แกก็ได้ยินเสียงลูกชาย แต่นั่นก็เบามาก พอแกได้ยินอย่างนั้น ก็เลือกที่จะเก็บเห็ดต่อ พอแกเก็บไปสักพัก แกก็เดินลงเขามา เพื่อไปยังจุดที่นัดหมายกัน ตอนเดินลงมา แกก็เห็นสัตว์ เห็นกวาง แต่แกก็ไม่ได้ล่าแต่อย่างใด เพราะแกนั้นเก็บเห็ด เก็บผักมาเพียงพอแล้ว แล้วแกก็ไม่ใช่พรานป่าล่าสัตว์โดยตรง พอมาถึงจุดนัดหมาย แกกลับไม่พบกับลูกชาย แกก็เลยเดินดูบริเวณรอบๆ เพื่อหาลูกชายของแก พอแกเรียก ก็มีเสียงของลูกชายแกนั้นตอบกลับมา พอแกเดินตามรอยเท้าของลูกชายมาใกล้ๆ แกก็เรียกอีกครั้งหนึ่ง เสียงลูกชายของแกนั้น แทนที่จะอยู่ใกล้ๆ กลับอยู่ไกลเหมือนเดิม เหมือนแกยิ่งเดินเข้าไปแล้วยิ่งเรียก เสียงลูกชายของแกนั้นก็จะยิ่งเข้าป่าลึกไป แกหาลูกชายจนเกือบครึ่งวัน แกเดินมาสุดลำธารก็ไม่พบตัวลูกชายเลย แกนั้นเริ่มใจจะเสีย ที่ตามหาลูกชายยังไงก็ไม่เจอ แกเลยตัดสินใจว่าจะข้ามลำธารไป พอแกข้ามลำธารไป ก็ไม่เจอรอยเท้าของลูกชายเลย รอยเท้านั้นหายไปแล้ว และช่วงประมาณบ่ายสาม เสียงลูกชายของแกนั้น จากที่เคยโต้ตอบกัน ก็ไม่มีแล้ว เสียงนั้นหายไป พร้อมกับตัวแกนั้น เริ่มรู้แล้วว่า ริมธารที่ไม่คุ้นชินตรงนี้ มันไม่ใช่ริมธารที่แกเคยเดิน แน่นอนครับว่า ตัวแกนั้นหลงทางแล้ว ตัวแกนั้นจำทางกลับไม่ได้ แต่ในหัวของแกนั้น ก็ยังคิดถึงแต่ลูกชาย ก็เลยตั้งใจปักหลักนอนอยู่ริมธารตรงนี้เลย อย่างน้อยก็มีน้ำให้กิน จนถึงเช้าของอีกวัน แกก็ออกเดินตามหาลูกชาย จนถึงวันที่3ตัวแกนั้นก็เริ่มจะสิ้นหวัง หาลูกชายยังไงก็ไม่เจอ หาทางกลับก็ไม่ได้ จนสักประมาณช่วงเย็นๆ แกนั้นก็ได้ยินเสียงช้างวิ่ง แกก็พยายามออกห่างจากตรงนั้น พอเสียงช้างนั้นสงบลง จู่ๆ แกก็ได้ยินเสียงมาจากข้างหลัง พ่อ พร้อมกับแกนั้นหันไปเห็น ลูกชายของตัวเองที่กำลังวิ่งมาหา ตัวแกนั้นดีใจมาก ที่ได้เจอกับลูกชาย ก็วิ่งเข้าไปกอดกัน ตัวแกก็เลยถามลูกชายว่าหายไปไหนมา ลูกชายก็ไม่ได้ตอบอะไรมาก บอกกับลุงสมว่าเข้าไปตามล่าสัตว์ แล้วก็เกิดหลงทาง ตัวลุงสมก็ไม่อยากจะถามอะไรลูกชายมาก เพราะเห็นสีหน้าแววตานั้นไม่ค่อยจะดี แกเลยตัดสินใจว่าจะพาลูกชายนั้นเดินตามริมธารเพื่อจะกลับหาทางออก แกเดินต่อไปอีก 1-2 วัน ก็ไปพบกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เหมือนกับแกจะจำได้ว่า ถ้าพ้นต้นไม้ใหญ่นี้ไปแล้ว ก็จะเป็นริมธารที่แกนั้นจำได้ จนแกนั้นเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ แต่ก็กลับต้องสิ้นหวังทันที เพราะถัดจากต้นไม้นั้น ก็เป็นน้ำตกเหวลึกที่แกก็ไม่ได้คุ้นชินอะไร แกก็เลยพาลูกชาย ค่อยๆลัดเลาะลงมาตามน้ำตก จะเดินเลียบๆริมธารมา พอเดินมาเรื่อยๆ ก็เจอกับโขดหิน เหมือนจะเป็นทางสัตว์เดิน แต่แกนั้นก็ต้องแปลกใจ เพราะทางสัตว์เดินนั้น เหมือนจะเป็นทางคนเดินมากกว่า แกก็คิดในใจว่า สุดเขตป่าแล้ว ยังมีคนอาศัยอยู่อีกเหรอ แกก็สองจิตสองใจ ว่าจะเดินไปต่อไหม แต่แกที่กำลังนึกคิดอยู่นั้น ลูกชายแกก็เดินนำไปก่อนแล้ว แกเลยจำเป็นที่จะต้องเดินตามลูกชายไป แกเรียกลูก ลูกนั้นก็ไม่หันกลับมา แกเลยต้องเดินตามไปอย่างนั้น จนแกเดินไปเจอกระท่อมหลังหนึ่ง สภาพนั้นเป็นกระท่อมใหม่ แกก็เดินเข้าไปใกล้ๆ จนไปเจอกับคนอยู่3คน มีหญิงชายคู่หนึ่งอยู่บริเวณหลังกระท่อม แล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่บริเวณด้านซ้ายของกระท่อม ลักษณะผมยาวหนวดยาว เหมือนจะเป็นเจ้าของกระท่อม แกก็เลยเดินเข้าไปตามลูกชายแก ผู้ชายคนนั้นก็เหมือนจะเดินมาหามาต้อนรับ แต่ก็สื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เพราะเหมือนคนละประเทศกัน แต่ลุงสมก็สัมผัสได้ว่าผู้ชายตรงหน้า ดูเหมือนจะเป็นมิตร เพราะต่างคนต่างพูดก็มีการยิ้มให้กัน ถึงจะต่างภาษากันก็ตาม ตัวแกก็รู้สึกโล่งใจเบาใจขึ้นมา ทุกอย่างนั้นดูปลอดโปร่งขึ้น ตัวผู้ชายคนนั้น ก็ชวนลุงสมและลูกชายมานั่งล้อมวง เหมือนจะพากันกินอาหาร แล้วตัวผู้ชายคนนั้น ก็ให้ลูกศิษย์2 คนยกอาหารมาให้ อาหารนั้นเป็นหมูหันลูกหมูตัวเล็ก แล้วก็พากันย่างล้อมวงกินกัน5 คนประกอบด้วย ตัวลุงสม ลูกแก ผู้ชายคนนั้น แล้วก็ลูกศิษย์ของผู้ชายคนนั้นอีก2 คน พอแกกินไปสักพักก็รู้สึกเหมือนจะคิดอะไรได้ แต่แกจู่ๆก็เกิดโล่งใจ เบาใจขึ้นมา เหมือนสติแกจะหลุดหน่อยๆแต่แกก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ นั่งกินอยู่อย่างนั้น ด้วยความหิวหลังจากที่แกกับลูกชายไม่ได้กินอะไรมาหลายวันจากการหลงทาง ตัวแกกินพร้อมกับมีอาการเคลิบเคลิ้มอยู่อย่างนั้น สักพัก แกก็ได้ยินเสียงปึงปังเหมือนมีคนทำอะไรเสียงดัง แกนั้นก็เริ่มได้สติกลับมาพร้อมกับมีเสียงเรียกแกว่า ไอ้สมไอ้สมออกไปก่อน พอแกได้ยินเสียงอย่างนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเพื่อนพาของแกเอง ที่เคยออกมาหาของป่าด้วยกัน เพื่อนพาของแกนั้นบอกให้คนที่มาด้วยเอามือปิดตาลุงสมแล้วพาออกไปนอกกระท่อมก่อน ตัวแกก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องมาปิดตา แล้วแก ก็ได้ยินเสียงผู้ชายที่อยู่ในกระท่อม สื่อสารกับคนที่มาด้วยกับเพื่อนพานของลุงสม ขณะที่แกปิดตาอยู่นั้นแล้วก็เดินออกจากกระท่อม แกก็ได้ยินเสียงปืนดัง2 นัด ทำให้ทุกคนนั้นตกใจแล้วหันไปมอง มือที่ปิดตาลุงสมอยู่นั้นก็หลุดออกทำให้แกได้เห็น สิ่งที่แกได้เห็นก็คือภาพผู้ชายเจ้าของกระท่อม นอนจมกองเลือด โดยถูกยิงที่หน้าผาก2 นัด แต่สิ่งที่ทำให้แกนั้นช็อกยิ่งกว่าก็คือ ร่างของลูกชายแกที่เป็นศพ กำลังถูกปิ้งย่างอยู่ที่ตอนแรกตัวลุงสมนั้นคิดว่าเป็นหมูป่า และสิ่งที่แกกินอยู่นั้นก็คือแขนของลูกชายของแกเอง ทำให้ตัวแกนั้นสติหลุดและภาพตัดไปในที่สุด และก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่แกออกมาจากป่า ลูกสาวลุงสม ก็ได้มีการเข้าไปถามพรานป่าว่า ตอนไปช่วยลุงสมนั้นเจออะไรบ้าง และได้ใจความว่า หลังจากที่ตัวลุงสมนั้นแล้วก็ลูกชาย หายไปในป่า 2-3 วัน ลูกสาวก็เลยให้นายพรานเข้าไปตามหา นายพรานที่เป็นเพื่อนของลุงสมนั้น ก็ตามร่องรอยที่ลุงสมและก็ลูกชายเข้าไปหาของป่า และเริ่มหลงทางกันจนไปสุดที่ริมผา และได้ไปพบกับรอยคราบเลือด นายพรานจึงเดินเข้าไปต่อ ก็เข้ามาเจอกระท่อมหลังที่ลุงสมนั้นเจอ ตอนเข้าไป นายพรานเล่าว่า เหม็นกลิ่นสาบนั้นค้าคุ้งไปหมด พอเดินเข้าไป ก็พบโครงกระดูกคน 1-2 คน และตัวนายพรานเดินไปบนกระท่อม ก็เจอตัวลุงสมนั้น และผู้ชายผมยาวมีหนวดที่เป็นเจ้าของกระท่อมกำลังกินลูกชายลุงสมอยู่ เพื่อนพรานป่าคนหนึ่ง ที่พอจะสื่อสารภาษาได้ ก็เข้าไปคุยกับผู้ชายคนนั้น ผู้ชายเจ้าของกระท่อมก็เลยเล่าว่า เขาหนีมาจากประเทศของเขา อะไรที่กินได้ เขาก็กิน รวมถึงโครงกระดูกสองคนนั้นด้วย ที่ผู้ชายเจ้าของกระท่อมอ้างว่า เจอสองคนนั้นเสียชีวิตขณะหาของป่า ชายเจ้าของกระท่อมเห็นว่ามันไม่เน่า ก็เลยเอากลับมากิน รวมถึงตัวลูกชายของลุงสมด้วย ที่ก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิตจากอะไร ชายคนนั้นก็เลยเอามากิน เมื่อเห็นตัวลุงสมนั้น เดินหลงทางมา ก็มีการชักชวนมากินด้วย สภาพลุงสมตอนนั้นก็สติหลุด ก็เอออตาม ด้วยที่ไม่รู้ภาษา จนสุดท้ายก็มานั่งกินลูกชายของตัวเอง พรานป่าก็ยังเล่าต่อว่า ตอนเจอลุงสม สภาพเหมือนกับคนไม่ได้สติ หลุดลอย อาการเหมือนคนหลอนป่า แกเลยกินลูกชายของตัวเอง ที่คิดว่าเป็นหมูป่า หลังจากเหตุการณ์ที่แกนั้นออกมาจากป่าได้ แกก็เสียสติ เผลอหาแต่ลูกตัวเอง ไอ้หวัง ไอ้หวัง ลูกสาวแกก็รักษาแกมาหลายสิบปี จนสุดท้ายลุงสมนั้นก็อาการดีขึ้น จนได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่แกจำได้ที่หลงป่าให้กับลูกสาวได้ฟัง และไม่นานตัวแกเองนั้นก็เสียชีวิตลง เหตุการณ์ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ พี่แจ็คยังได้ให้ข้อสรุปความคิดเห็นว่า มันอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับ ที่หลอกให้ลุงสมนั้น เชื่อทั้งเสียง ลูกชาย หรืออาหารที่กิน หรือตัวลุงสมเองนั้น หลังจากที่แกรู้ว่าหลงป่า บวกกับลูกชายหาย ก็อาจทำให้แกนั้นมีอาการหลอนป่า สติไม่อยู่กับตัว ทำให้แกเห็นสิ่งต่างๆนั้นผิดเพี้ยนไป และผู้ชายเจ้าของกระท่อม ก็อาจจะหิวมากๆ เห็นอะไรก็ต้องกินหมด รวมถึงศพมนุษย์เช่นกัน การอยู่ในป่าดงดิบ แน่นอนครับว่า มันต้องตัดเรื่องของกฎหมายออกไป มันคือกฎป่า การเอาตัวรอดล้วนๆ มีอะไรก็ต้องกิน ในป่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ผมอยากให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า ไม่ต้องหาข้อมูลอะไรมาพิสูจน์นะครับ สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือตัวคุณนั้นต้องเข้าไปพบกับสถานการณ์นั่นเอง เช่นเคยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป เพื่อนๆก็เปิดฟังกันได้เลยนะครับในรายการ The Ghost ต้นฉบับเล่าไว้สนุกมาก และถ้าเพื่อนๆชอบสรุปในฉบับของติดเล่าก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ และถ้าเพื่อนๆอยากติชม หรืออยากฟังเรื่องไหน ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำให้ได้รับความหลอนกันทั่วหน้า และก็ก่อนจากกัน ก็ขอให้พระเจ้าอวยพร นอนหลับฝันดีครับ กับผมมอส หมอติดเล่า สวัสดีครับ